เรื่อง ดวงซวยกับวันผจญภัยสุดป่วน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่าดวงซวย ชื่อของเขานั้นเป็นที่เล่าลือกันว่า ไม่ว่าจะทำอะไร ก็มักจะเจอเรื่องร้ายๆเข้ามาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเดินชนเสา ตกท่อ ถูกสุนัขไล่กัด หรือแม้แต่ซื้อหวย ก็ยังไม่ถูกรางวัลสักครั้งเลย แต่ถึงอย่างนั้น ดวงซวยก็ยังเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเสมอ วันหนึ่ง ดวงซวยตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปผจญภัยในป่า เขาตั้งใจจะไปหาผลไม้ในป่ามาเป็นอาหาร แต่ระหว่างทาง เขาก็สะดุดหินล้มลง ตัวเปื้อนโคลนไปหมด แทนที่เขาจะโกรธหรือเสียใจ เขากลับหัวเราะและพูดกับตัวเองว่า โชคดีจริงๆที่ไม่เจ็บตัว แถมได้โคลนมาพอกหน้าฟรีๆด้วย เดินไปได้อีกพักหนึ่ง ดวงซวยก็เจอกับงูใหญ่ขวางทาง เขาตกใจแต่ก็ไม่วิ่งหนี เขาค่อยๆถอยหลังช้าๆ แล้วพูดกับงูว่า ขอบคุณที่เตือนนะ เธอคงอยากบอกฉันให้ระมัดระวังตัวเองใช่ไหม งูก็เลื้อยหายไปในพงหญ้า เมื่อดวงซวยเดินไปถึงต้นไม้ ที่มีผลไม้สุกงอม เขาก็ปีนขึ้นไปเก็บผลไม้ แต่พอเขาปีนขึ้นไปได้ไม่สูงนัก กิ่งไม้ก็หักลงมา เขาตกลงมา แต่โชคดีที่ตกลงบนกองใบไม้แห้ง เขาจึงหัวเราะแล้วพูดว่า โชคดีจริงๆที่มีกองใบไม้นี้มารองรับฉันไว้ ในที่สุดดวงซวยก็เก็บผลไม้ได้สำเร็จ เขานั่งลงใต้ต้นไม้ พร้อมกับกินผลไม้อย่างเอร็ดอร่อย เขามองขึ้นไปบนฟ้าแล้วพูดกับตัวเองว่า วันนี้เป็นวันที่โชคดีอีกวันหนึ่ง ที่ฉันได้เรียนรู้และเติบโตมากขึ้น แต่แล้วทันใดนั้นเอง ดวงซวยก็ได้ยินเสียงครางมาจากพุ่มไม้ใกล้ๆ เขาตกใจแต่ก็ไม่กลัว เขาค่อยๆเดินเข้าไปดู และพบกับลูกหมีน้อยที่ติดอยู่ในพุ่มไม้ ดวงซวยจึงช่วยลูกหมีน้อยออกมา และพูดว่า โชคดีจริงๆที่ฉันช่วยเธอได้ทัน ลูกหมีน้อยขอบคุณดวงซวย แล้วก็วิ่งไปในป่า ดวงซวยรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยชีวิตสัตว์น้อย แต่แล้วไม่นาน เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่หนักหน่วง และเสียงคำรามของหมีใหญ่ ดวงซวยตกใจแต่ก็ไม่วิ่งหนี เขายืนนิ่งและพูดกับหมีใหญ่ว่า ฉันช่วยลูกของคุณออกจากพุ่มไม้ คุณไม่ต้องกังวล หมีใหญ่ได้ยินดังนั้นก็หยุดคำราม มองดวงซวยด้วยสายตาที่อ่อนโยน แล้วก็พาลูกหมีน้อยหายไปในป่า ดวงซวยรู้สึกโล่งใจและยิ้มให้กับตัวเอง เขารู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่โชคดีจริงๆ ในที่สุดดวงซวยก็เดินทางกลับบ้านด้วยความสุข เขารู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยการผจญภัย และเรื่องราวที่น่าจดจำ เขามองโลกในแง่ดี และรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องร้ายๆ แค่ไหน ถ้าเรามองโลกในแง่ดี และเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น เราก็จะพบกับความสุขและความสงบในใจได้เสมอ และบางครั้งการช่วยเหลือผู้อื่นก็อาจนำมาซึ่งความโชคดีที่เราไม่คาดคิด ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ